คลิปที่ผ่านมา เราก็ได้รู้ที่มาของการทำงานของระบบประสาทอัตโนวัติกันไปแล้ว ว่าทำงานอย่างไร ในคลิปนี้เราจะมาสรุปกัน อีกทีว่า ในสภาวะที่ระบบประสาทซิมพาเทติกและระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงาน ร่างกายจะตอบสนองอย่างไร มาเริ่มกันที่ ระบบประสาทซิมพาเทติกซึ่งมีหน้าที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือตัวกระตุ้น หรือเหตุการณ์ที่อันตรายที่เกิดแบบฉับพลัน โดยไม่ผ่านกระบวนการคิดและการสั่งการจากสมอง ทั้งนี้เพื่อให้ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองทันที เพื่อพร้อมที่จะสู้ หรือจะหนี จากตัวกระตุ้นนั้นๆ ซึ่งกระบวนการตอบสนอง ที่เกิดรวดเร็วทันทีนี้ จะเกิดโดยอัตโนมัติ โดยไม่ได้ตั้งใจ และโดยที่ร่างกาย หรือสมอง ไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งเซลล์ประสาทของระบบประสาทซิมพาเทติก จะอยู่ที่ไขสันหลัง ระดับกระดูกสันหลังส่วนอกที่หนึ่งจนถึงกระดูกสันหลังส่วนเอว คือ แอล สอง ถึง แอล สาม โดยจะส่งสัญญาณประสาทไปยังอวัยวะต่างๆ ที่ทำงานเพื่อปฏิกิริยาการสู้ หรือการหนี โดยตรง ที่อวัยวะสำคัญสำคัญคือ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ตา ระบบทางเดินหายใจ รูขุมขน ต่อมเหงื่อ ระบบทางเดินอาหาร ระบบย่อยอาหาร ต่อมหมวกไต ไต กล้ามเนื้อ ทั้งกล้ามเนื้อลาย และกล้ามเนื้อเรียบ โดยที่ตัวกระตุ้น ก็เช่น การเผชิญสัตว์ร้าย ไฟไหม้ ตกใจมาก โกรธรุนแรง กลัวสุดขีด และความเครียด เป็นต้น โดยอาการ หรือปฏิกิริยา ที่ตอบสนองต่อสภาวะนี้ ได้แก่ ปฏิกิริยาตอบสนอง จากระบบหัวใจ และหลอดเลือด เช่น ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็วและแรง หลอดเลือดขยาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มเลือด ไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย รวมถึงกล้ามเนื้อทุกชนิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยเซลล์ประสาทที่สั่งการ จะออกมาจากไขสันหลัง ที่ตำแหน่งกระดูกสันหลัง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ ปฏิกิริยาตอบสนอง จากระบบทางเดินหายใจ เช่น หายใจเร็วและแรง เพื่อเพิ่มออกซิเจน ไปยังอวัยวะต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานเช่นกัน โดยเซลล์ประสาทที่สั่งการ จะออกมาจากไขสันหลัง ที่ตำแหน่งกระดูกสันหลัง ที่หนึ่ง ปฏิกิริยาตอบสนอง จากตา เช่น หนังตาเบิกกว้าง รูม่านตาขยาย เพื่อให้การมองเห็นชัดเจนขึ้น โดยเซลล์ประสาทที่สั่งการ จะออกมาจากไขสันหลัง ที่ตำแหน่งกระดูกสันหลัง ที่หนึ่ง ปฏิกิริยาตอบสนอง จากต่อมเหงื่อ โดยเหงื่อจะออกมาก เพื่อช่วยระบายความร้อนของร่างกาย ที่เกิดจากการเพิ่มการทำงานของอวัยวะต่างๆ ปฏิกิริยาตอบสนอง จากหลอดเลือดผิวหนัง โดยหลอดเลือดผิวหนัง จะหดตัว ส่งผลให้ ผิวหนัง ซีด และเย็น